ไม่หกสิบ สาวสวยนักห้องประจำทีมงานคาราโอเกะเพิ่นดอกอุ้ย
บิ๊ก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 
ลอยล่มตัวพี่น้อง
ก้อยปลาวันนี้คักคักคัก อ่าร้อยเดือดร้อยเดือดพี่น้อง อ่าสมัยดีพี่น้องปองปายเบิดสุขูสุคน มื้อนี้รายการวิถีพาเลาะสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเลาะ ออกมาทงไฮ่ทงนา หาลงหนองสอนปลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้ ทีมงานของพวกเฮาในเด้อ ปุ่นกำลังขนของแบกแห แบกแยงแบกขวดไปนี่ได้แหพี่น้อง เอา ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้หลายบ่คือสิได้หน่อยมื้อนี้ เอาเฮาย่างมา ฮอดเป้าหมายเฮาแล้วอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าเป็นสาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิมาสอนปลาซิวก่อนเพิ่นว่า สอนปลาซิว นี่ทีมงานของพวกเฮา เซียนเซียนเซียนสร้างสำบายดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะ
<laughs> สบายดีสบายดี
<laughs> โอ้ย มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ถือว่าอยู่ในการกาเกียมเนาะเพราะว่า สาเฮานี่เป็น สาที่ว่ามีความลึกสมควร อืม ปูปลาหน้าน้ำนี่ก็ห้วย อาจจะบ่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกสิประมาณอยู่
บ่บอกแล้วกดกดไลค์
เจ็ดสิบแปดสิบ
กดกดไลค์กดแชร์บ่บอกแล้ว
เปอร์เซ็นต์ อืมนั่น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 พี่น้อง สมเอาเบิ่งเอา อืม
ติดตามไปน้ำกัน
คอยติดตามกันไปเรื่อยเพราะว่ามื้อนี้สิมีแขกมาจากทั้งต่างแขวงแน่ เอ่อต่างเมืองแน่ หลายภาคหลายส่วนมาเยี่ยมมายามก็ ถือว่าเอา ปลา เนาะโดยเฉพาะก็แม่นปลาซิวจังซี่ละ เพิ่นอยากเด้เพิ่นว่าเพิ่นทั้งเพิ่นมันบ่ค่อยสิมี เป็นปลาจากธรรมชาติ อืม คอยติดตามกันไปเรื่อยโอ้ยหลายตะสอนนี่ สงสัยสิได้อยู่บาทละโลนี่ล่ะ พอมันก็อยากดึงแน่ อันนี้มันเจ้าของน้องเพิ่นดอกอันนี้ <laughs> ตกใจอยู่ยันเจ้าที่เพิ่นบ่อนุญาต ยันบ่เพียงพอกับแขกเฮา
อยาก มาจับพี่นะ
อืม
โอ้ย นายจ้ะ
เออทั้งทีมงานเฮาก็ งุดไปก่อนจักหน่อยหาปลาซะก่อน หลายกุ้งซิวหลายตี
ต่อต่อมากก็เสื้อใหม่ออก
โอ้ เจ๋งสิวโนล่ะ
ตัวนี้จะมาสอนใหม่ว่าจะก็ได้
โอ้ยยังส่งพูดจังฮะ นี่ละนี่ละพี่น้องเบิ่งเอาน้ำกัน นี่นี่เป็น บาดแดกแหกมานที่ดิ หลายตัวปลาปีนี่
ดีดีดี
โอ้ กุ้งก็มีสิอยู่อยู่ตุ้ย อุ้ย
ล่างเสื้อเอาไว้ใหม่เลือก
อืม ตาสะอ่อนพี่น้องตาสะอ่อนดีๆ เป็นปลาจาก ธรรมศาสตร์สดๆ สะสมไว้แต่เดือนหกเท่าปะนี่ บ่ได้กินหัวหอกอาหารนี่หยัง น้อยล่มตัวพี่น้อง น้อยล่ม แบบมาเฮา มาแล้วก็เอาลงใส่น้ำหมูแดงสมๆ
ลงไปเอาที่ล่ะ ลงไปงุ่มเอา
โอ้บาดแดกบาดแดกบาดแดกแห้งมัน
เนี่ย
อันนี้เป็นบาททำอิฐพี่น้องประมาณอยู่สองโล โอ้ย แต่สะออน โพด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  อืมสุดยอดประมาณอยู่ สามสี่บาทนี่ก็กินโมเวิร์ดดอก คันโมเวิร์ดก็ห้อยคันเป็นทานก็ได้ คันนักเรียนก็สิประมาณเบิดโรงเรียนจังสิเบิด คันสอนถึงสี่บาทประมาณสองบาทครึ่งสามบาทนี่ล่ะ
ได้บ่ยาย ฮะ จะรอมาแต่ไส ได้เป็นโลเป็นหยังหรอบ่ โอ้บ่มานเนาะบ่มาน ต่อยไข่มดแดง
เนาะ นี่กำลังอยู่ในบรรยากาศกาเกียมลงน้องหน่วยใหม่พี่น้องตัวนั้นมัน อืมหน่วยที่สี่เลยเด้นี่ <laughs> เนาะอึดแน่ปากอะไร ก็บ่เป็นหยังอยู่ใน ธรรมศาสตร์ตามทงไห้ทงนาโอ้ยมื้อนี้สายลมแสงแดดเนาะแขกผู้มีเกียรติเฮาก็ มาหลายสมควร มีแต่ รูปรอเป็นพิเศษ <laughs> นี่กำลัง สิลงแบบ แบบสองล่างภาพกัน นั่น สงสัยไปบ่รอดแล้วปลาคอใหญ่ตัวนี้ <laughs> เนาะ ขอ อภัยน้ำเพียมน้อง บางที่ก็สิบ่สวยงามปานใด พอดี มอสี่สิบเอ็ดโมงนี่เด้ อืมสิมีแสงแดดมี สายลมบ่หนาวปานใดพอดีพองาม เด็กพี่น้องเด็ก
แล้วว่าปลาคอใหญ่
อืมยังแตะหัวปลอ <laughs> ทั้งนั้นอยู่ทักผืนเบิด ถือว่าเลิกเติบน้องนี่
กลางไม้ได
อืม
กลางไม้เฝ้าปีนมาสั่น
น้องกระเดือกป้ากระไร
แกบ่ถือเฝ้า
จังหน่อยสิให้
ไผอยู่ไสแกอยู่ไส นี่ ยิงซาหน่อย
พี่น้องเลยส้มปลาคอใหญ่
ก็ได้ผู้ตัวนี่ แก แกร่างผัดนั้นปีนเฝ้า
กำลังตามหาอยู่ ดูดมือไปเพิ่นว่า สิพาผู้ชมไป เบิ่งกับทั้ง ขั้ววะนี่ไปส้มเอือเดียง เอือเดียงสมบูรณ์หลายเด้มื้อนี้ มีแต่คนตุยๆมีแต่คนขาวๆให้ผู้ชมเฮามา นำผู้ชมมาเบิ่งเอือเดียงก่อนเอือเดียงมื้อนี้สมบูรณ์หลาย พี่ มาแต่ทั้งในเมืองก็มีแขกก็สมบูรณ์เอือเดียงก็สมบูรณ์ <laughs> มาหลายหม่องหลายวอน อืมพี่น้องเลย อันนี้เอือเดียงเจ้าภาพเพิ่นออกนี่ อืมพอดีพ่วงงาม ไม่หกสิบ
ความงามไม่หกสิบ
<laughs> อยู่ในการกาเกียม เป็ดปลาซิวสิเพิ่นสิก่อยยังมีทั้ง ท่านอาจารย์เพิ่น
อืม
มาอยู่ทุ่งนามื้อนี้
เอออีหาได้มาแต่ใส่ดู
อืมนี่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 
นี่ได้บาทอันนี้ที่ดำมีหอยมีปูมีปลามีกบนี่
นี่ นี่ มีครบเบิด
ในโคก
แต่สิบ่สวยบ่งามปานใด
ร่วมร่วมมาตั้งไหน
<laughs> มันเกลือขี้ต้มพี่น้องเกลือขี้ต้ม อืม
นี่นะ นี่เหรอสอง <laughs> บ่เป็นผู้ดีเลย
เอาเด้อติดตามเบิ่ง มาอยู่บ่ฮะ
อะไรเอาไหมล่ะ
เขาจะได้นี่เด้ โอ้ยพี่พี่พี่
โอ้เด้อเด้อพี่พี่พี่ เอาไป
ใส่บิ๊ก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 
สองตัวนะ
ถือว่าบ่อ้วนนะมันเศร้าอ้วนนะเนาะ <laughs> เอามาคู่มา แต้มหนึ่ง ออกวะ โอ้ยหยันอย่างดีป้ามันมันสิมี มันสิมีเงียงมีหยัง
โหดเนาะตัวปลาความยาวเมตรหนึ่ง ความใหญ่ซ้ำต้นขานี่ล่ะ ตัว เรือเขาบอกนะมันเห็ดหยัง
เอาหลังจาก หากันมาแต่เช้ามันก็ ฮอดเวลากินข้าวแล้วเด้อ ก้อย
อุ้ยหยอดนะแต่ว่าเพิ่นได้กินหั่น บ่เว้าดอกนี่กินอยู่คู่หมู่อันนั้นสมพักอันนั้นมันอร่อย
ก้อยปลาซิวก้อยปลาซิว
นี่ละมันเสีย
อืม
โอ้ยก้อยปลาพี่น้องเอ้ย บ้านเทียงเทียงเนาะ
เอาได้เลย
เขาติ๊บเขาโอ้ยยังตั้งนี่เลย
ตั้งหรอ เอาใช่ป่ะ
ไผลงอยู่
ไข่หมูแดง
ว่าเรานี่แหละทั้งเหนียวเรานี่
โอ้เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยก้อยปลามันคักคักคัก
เกือบ
อืม แซ่บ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 
กินเลยจับรอติดแล้วครับ
เออเออ
ทิปเขา
ขาดมันอยู่ไหน
ทิปเขาทิปเขาเฮ้ยบ่ได้จงไว้ให้มากันนะบ่มักเดือก็เปิด
ไว้ที่สวยนึง ไปขอมาว่า
นี่ยังเปล่าอยู่
คักคักคัก ก้อยปลาก้อยปลา
อืม
เอาล่ะชาติรอรอจะน้ำทิ่มเดียวอะไรเว้ย ไม่ใช่ รอ มาพี่หามามา
อยู่ให้อยู่หน้าเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวง่ายก่อน จึงสืบต่อหาใหม่ โอ้สุดยอดสุดยอด ก้อยปลาก้อยใส่หมูแดง บ่ได้ ค่าแต่ เอาล่ะ ค่าแต่บนน้ำ
ใส่
แหส่วนแยงบ่ได้ไปไทยพี่น้องเมืองตอนเฮ็ดเด้อตอนเฮ็ด
บอกอีเอิญที่บอกมาเนี่ย
เท่าไหร่อยู่ ยังกินอยู่เท่าไหร่
อะไร
โอ้ย ยังอยู่อยู่
อืม
มาพี่มาพี่มาพี่
ไม่เอาลูก มันกลัวไหมอาจารย์
ที่พักร้อนไหมครับ
อืมเอาสดๆโดดผักกะเรา
ผักกะเราสด
บ่ต้องเผาผักกะเรา นี่พริกก็บอกนี่โอ้ย
ๆ
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ยเฮ็ดเดือดเตียงเลย
โอ้ยเพื่อคำเขาจะกิน อันนี้อันนี้
กินจมูก
จำจนละเอ้า
มุ้ยปากบ่ ขาขึ้นเลย ให้เป็นก่อย
เป็นไงเป็นไง
เผ็ด
อืมโอเค อืม โอเค
กลางนี้คือดีเพิ่ม
กินกินหนึ่งลากินให้ฟัง
เห็ดหนาเป็นตะเหมือน
ก่อยเบิดตัว
จำละ
เขาจะตื่นไป ไปหอดจ้าคนเข้ามาเว้ยแต่คนบ่มาผู้เดียวแต่มันหนาวหนาวของห่วย บอกกันเลย
อืม
ปั้นเป็นดวงน้ำเนี่ย
น้ำหนาว ฮะ ผ่านหน้า
นี่ในถือว่าในการรับประทานอาหารเนาะ ปลาที่พวกเฮานำเสนอมาก่อนนั่น มาบ่ทันท่านบัดเพิ่นเบิด <laughs> โอ้ย ขออภัยพี่น้องเอ้ย มันแบ่งเป็นหลายภาคส่วนเด้นั่นนั่นกลุ่มหนึงนั่น นั่นนั่นนั่นอืมก็เพื่อเป็น สีมงคลให้กับทั้งเจ้าภาพเพิ่น สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเพื่อนพี่น้อง เนาะก็ถือว่าเป็นสิริมงคล อันภาคส่วนหนึ่งกำลังมาเด้นี่นี่ กำลังหาที่ว่าทยอยทยอยกันเข้ามา เนาะประมาณว่า แต่หกโมงเช้า จนถึงหกโมงแลง เฮาสินำเสนอให้ประธานได้ อ่าส้มกันไป เรื่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวนี้แขกเรือกำลังโอ้ มาว่าถ้าถึงก็มี <laughs> ยังมาอยู่อุบัติเหตุก็เกิดในรถหัวน้ำทางมันยังหรอก <laughs> ยังจูงรถกันอยู่ อุบัติเหตุกับรถรถเกิดนะย่างแตก มาหลาย ทยอยกันมาเรื่อยๆสร้างสรรค์กันความ หักความเพ่ง เนาะถึงฤดูกาลที่ว่าตก แนวนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าว กินปูกินปลาไปซะแหละ น้ำตอบสนองให้เออก็ ถือว่าตอบสนองให้ได้หลายเติบมื้อนี้ <laughs> จนแขกเขาจะย่อมพุ่นอ่ะ วันนี้ว่าลาต่อไปนี่สิได้
โอ้ยเอิ้นใจก็เจ้าหั่นเด้
กินแบบ
เอิ้นใจย่า
ปิ้ง ภาษาบ้านเฮาว่าปิ้งคันภาษาไทยว่าอยาก เป็นปลาขาวปลาปากปลา โอ้ยหลายอย่างประเภทปลาขาวมันมีบ่อ ปลาขาวอีกบ่อหนึ่ง จังคอยติดตามกันเอาซ้ำนั่นก็น้องพี่น้องเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ท่านผู้ชมถือว่าเป็น ช่วงยามแลง เริ่ม เริ่มใหม่ตั้งใหม่ ปลาขาวว่ะนี่ อืมนี่นี่ โอ้ย
โลห้าสิบนะ
ตะสะออนพี่น้อง สาข้างๆกันนี่แหละข้าง อันนี้เป็น สาวสวยนักห้องประจำทีมงานคาราโอเกะเพิ่นดอกคำๆจังหน่อยก็ สิมีการ
ถือฝ่ายมาไอ้ที่ฝ่ายหลายหลงนะปกติ
ให้เสียงเพลง เนาะคือสิบ่เลิกกันง่ายประมาณสิบสองโมงเลย
ใส่ก็ได้หน่อยขี่รถจักรที่ไปซื้อเอาบอลเขาขายหันมา
จัดหนักจัดเต็มมื้อนี้จัดแบบธรรมชาติ แบบตามทุ่งไร่ทุ่งนา อยากมาพักผ่อนหย่อนกาย ทั้งทีมงานเฮายินดีต้อนรับ อันนี้สดๆ ในการเป็น เมนูเป็ด เป็ดกาผู้ใหญ่ กาสิมีทั้ง เมนูต้มแน่ แล้วก็ ปิ้งแน่ อาเฉพาะที่เห็นอยู่นี่มัน จะได้ทำการเฮ็ดแบบ ภาษาบ้านเฮาว่าลาบเลือด ลาบเลือดสุกเล็กพี่น้องบ่แม่นเลือดแป้งเลย เป็น ลาบเลือดสุกเล็ก อืม อันนี้ถือว่าเป็น เลือดสดๆที่เอามาจาก ตัวเป็ดเป็ดผู้ใหญ่พี่น้องเป็ดกา อืม อันนี้เป็น เนื้อเป็นซีนแล้วก็เครื่องใน อืม ฮะ
วิธีการวิธีการวิธีการ
วิธีการนั้นที่ว่าให้บรรดาท่านได้มาชมกับ การปรุงแต่ง นี่คืออาจารย์สุดยอด ในการปรุงแต่งลาบเลือดเป็ด
นานาเพิ่น
ให้ผู้ชมเรา ติดตามไปเรื่อยๆ นี่ครั้งแรกแห่งมานี่มัน ได้นำเนื้อเป็ดนี่ไปย่างก่อนหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาซอยเป็นตอนแบบบางๆบักนาวบีบลงตอนนี้มันเร่งข้าวขัวเอาข้าวขัวลง เป็นระดับแรก อืม เฉพาะบักนาวลงก่อนเนี่ยพี่น้อง อันนี้บักพริก
น่าจะดีหนุ่ยเนาะใช้บ่หอมบ่หอม
พริกขัว อืม พริกขัวเอาลงพอดี ประมาณอ่า สองช้อน อยากเลยไปทั้งเผ็ดในจังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม แป้งนัวลงไปแล้ว อืมแป้งนัว แป้งนัวลง
เป็นว่าตอนนั้นสอนตอนนี้สอนบ่ได้อันนั้นดีบ่น่าจะใส่กันดี
อืมปั๊บ อืม แป้งนัวลง รอผักหอมพี่น้องรอผักหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยาวเปล่าเนี่ยเดี๋ยว
รอจักหน่อยรอจักข้าว
โอ้บ่หอมบ่หอมมาใจได้ไรไหม
ผักหอมนี่ค่อนข้างอยาก หน่อยเนี่ย
เก็บบ่หอมบ่หอมบ่หอม มันบ่
ยังสิได้มาเติมอยู่พี่น้องยังผักหอมผักหอมมัน บ่สมส่วนปานใด
มันต้องถึงเดือด
นั่นนั่น อาสิไว้แน่อันไฟ เก็บหอมห้องอะไร
คนคนคนโดนเปิ้น
เอาผักหอมก็ออกจากสวนผักเลยพี่น้องบ่ได้เอาออกจากตลาดนะเด้บ่ได้เอามาจากกับสดๆจาก สวนโลด สวนบักใหญ่ นั่นนั่นนั่นอันนั้นคือคนเก็บ
ตาบ่หอมก่อนตาบ่หอมก่อน
ตาผักหอมแป๊บหนึ่ง
นั่นล่ะโว้ย
เอาขัวลงบักพริกลง
เอาเอางอกขึ้นนี่ที่อะล่ะเขาเห็นน่ะ
เรียบร้อย อืม ถือว่าสีมือติดระดับ เอาแล้วเอาแล้วเพิ่น
บักซี่บักซี่บักซี่เน้นบักซี่บักซี่
มันสีซักซา อืม
สีหอมสีหอมเออ
บ่ต้องล้างเพราะว่าผักเฮาปลอดสารพิษ
ผักนี่ บ่ล้างก็ได้ พี่น้องบ่ล้างก็ได้เพราะว่า
ผักหอมป่นมุ้ยวะ
หดอยู่เด้บางเสาร์นี่หดอยู่บ่ได้
ไม่ไรหอมป่นมุ้ยวะ
อ่ามีสารพิษบ่ได้มียาบ่ได้ใส่สิ่งบำรุงอะไร สดๆบ่ล้างก็ได้
พูดพูดพูด
พอตอนเช้าๆก็หดไปแล้ว
ว่าว่าว่ายังเขาว่ายังไปไล่ทั้งนั้นแน่
ไปไรตั้งมีหญิงในที่
เอา ปรุงแต่งอาหารก่อน
ซอสใส่ซีไร
อืม มาแล้วมาแล้วพองหอมมาแล้วโอ้โห
บ่ล้างนะบ่รอดนะมาโดด โอ้ยบ่ได้ใส่บ่ได้หดหยังบ่ได้หดหยัง
บ่ต้องล้างเพราะว่า หดอยู่บางเช้านี่ผักสดบ่ได้มีสารพิษบ่ได้ใส่ยา
ซอยโดดซอยโดด
บักบัวมาใส่น้องบัว
เป็น ของสดๆเด็ดพี่น้อง อืม
ผักสดแน่บี้พอบ่มี
อยู่
ขาด
มันยังนี่โอบบ่นี่
อยู่ร้านหลังของเฮานี่กำลัง เปิดเสียงเพลง อืมสร้างสรรค์บรรยากาศที่มีนักฮ้อง อาที่มีชื่อเสียง นอมาจากทางนครปากเซแน่นักฮ้องประจำทีมงานเฮาแน่ สร้างสรรค์บรรยากาศรวมกันถือว่าเป็นช่วงค่อยค่ำลงแลง อืมเป็นบรรยากาศ
น้ำบ่ใส่ไว้อะไร
ฮะ
ค่ำๆเนาะยังอีกบ่พอชั่วโมงก็
น้ำ ย้ำหน่อย
ในอำลาพาจากกันพี่น้อง เอาละเอาละ
ก็สิตายแล้วน้ำหอน
นี่พอหอมถึงกันแล้วพี่น้องถึงแล้ว
เออเออ
ถึงแล้ว อุ้ย หลายหลายหลายบัดนี้ ถึงดูก
เติมน้ำปลาหน่อยนึง
น้ำปลาเติมเขาอีกจ้ะมันบ่นัว
อันนั้นมาทาเจ้าได้นี่กินอันนี้กำลังกินเอ้ยของมาทาเจ้าจะมา
เอาเอารอบแดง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 พี่น้องรอบแดงรอบแดงรอบแดง
เอาดอกแดงดอกแดงเลยพี่น้องเอ้ย เอาบอกพี่น้องนี่
ลุงหน่อยไปแล้วด้วยนี่
เออเอากินเพื่อนนะเอาลองเอาไม้พอวีดีด้วย
อย่างนี้เราค่อยมากินปลา
เดี๋ยวไปพุ่นน่ะเพื่อนมีเท่าพุ่นน่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ฝากพี่น้องปองปายกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้หมู่เราเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปสำหรับคลิปนี้
ช่วยนะมาบอกนี่ว่าจะได้ไปพุ่น
เอาสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน